ไฟจะไม่ลามนะครับ ได้ ต่อจุดเทียนชัยลงมาต่อให้กับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีการ นะครับ
หลังต่อเลยครับ ต่อด้านหลังเลยครับ ต่อให้คนด้านหลังนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่หน้าแถวนะครับท่านได้ต่อไปให้ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านหลังนะครับ
วิสาหกิจสถาบันการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณมณฑลพิธียินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกันแสดงพลังแห่งความ 1559 เป็นวันสำคัญยิ่งความจงรักภักดีเพื่อพระเกียรติคุณเป็นมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระราชกรณียกิจนานาด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาคุณเจ้าและประสบนิกรตลอดไป เนื่องในโอกาสนิกรหมู่เราชาวอุดรธานี ขอพระ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
องค์พระภูมิบาทบุญญาดิเรก จงสถิต วังพระหฤทัย หยุด